สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาตัดแต่ง กิ่ง น้อยหน่า มันคลุมสวน มันคลุมพื้นที่ของสวนมากเกินไป ก็ ตัดกิ่งที่ไม่มีลูก ไม่มี หน่วยให้ เราก็ตัดเอา อันไหนพอเก็บได้ อันนี้นี่เดี๋ยวก็เก็บได้ ก็ ตัดเข้าออกมาแล้วก็เอาใส่ลงไปในถุง อาหารหมา อาหารเจ้าแพนด้า นี่ มีเยอะ ก็เอามาใส่แล้วก็ตั้งเอาไว้ ถุงนี้นี่จะเป็นกิ่งน้อยหน่าทั้งหมดเลย แล้วก็อีก ถุงที่เรียงเอาไว้นี่จะเป็นกิ่งเฟื่องฟ้า เป็นหญ้า อันนี้ก็คือที่ตัดมาเมื่อเช้า นี่ มะเขือ ได้มะเขือเขียว มะเขือเขียวยาว หน่วยหนึ่ง ลูกหนึ่ง แล้วก็เป็นน้อยหน่า ลูกเล็กๆ แต่ว่า เนื้อดี หวาน ก็ นี่หญ้าในสวนนี่ได้หลายถุงเลย เดี๋ยวก็ค่อยๆทำเอา อู้ มะเขือ เขือเหลืออยู่ตรงนี้ ว่าแล้วเก็บสักหน่อย เดี๋ยวจะไป ให้เพื่อนๆดู ปุ๋ยที่ใส่เอาไว้ อ้าว โอ้ ต้นนี้เขาล้ม ก็เลยเอามาค้ำกับไม้ เอาไม้ค้ำไว้ แล้วก็ ยังเหลืออยู่มั่งนะ มะเขือ เขือเล็กๆ มะเขือม่วง มะเขือยาวเขียว เนี่ย ลูกเล็กๆ แต่ว่าเนื้อเยอะนะ เดี๋ยวพวกเนี้ย จวนจะเก็บได้แล้วแหละ เริ่มจะเป็นเพี้ยด้วย ไป เดี๋ยวเพื่อนๆมาดู อันนี้ นี่ เอาใส่ไอ้ ถุงเอาไว้ได้ครึ่งหนึ่งก็เลย มาพาเพื่อนๆดู อันนี้นี่ เนี่ย บันไดเนี่ย เวลาเดินไปก็เกะกะ ก็พอเก็บเขา น้อยหน่ามันขวางทางเนาะนี่เพื่อนๆดูดิ มันขวางเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวพอเขาเก็บหน่วยเขาได้ก็จะ ตัดกิ่งนี้แล้วก็จะโยง ก้านแก้วมังกรหาเชือกผูกกับกิ่งข้างบน ตรงนี้ก็จะได้เดินไปได้สบายเดินได้สะดวกหน่อยตอนนี้ก็หลบ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดู ตอนนี้ก็จะ เนี่ยเพื่อนๆ นี่ เอา ปุ๋ยขี้วัว ใส่ถุงมาแล้วก็จะเอามาแบ่งใส่ว่าเราก็โรยธรรมดาแบบนี้แหละ แล้วก็เราจะมาดูกันว่า เขาจะ เป็นอย่างไรมันต้องได้ผลแหละเพราะว่าปกติชาวนาชาวไร่เขาก็ เอามาโปะกันที่กองดินแต่ว่า บ้านทุกวันนี้มันไม่ได้กว้างขวางอย่างนั้น มันก็จะต้อง ประมาณว่า เนี่ย ทำเอามาใส่ถุงเพื่อ ที่จะประหยัดพื้นที่ อีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันพวกสัตว์มีพิษด้วย ก็ใส่ก็กดลงไป ระยะนี้ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องรดน้ำนะคะเพราะว่าฝนมันตกใส่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราเอา ปุ๋ยขี้วัว โรยทับลงไป เราก็ตั้งเอาไว้อย่างนี้แหละ ช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ก็ ปล่อยเขาเอาไว้ ถ้ามีหญ้าสดหรือว่าหญ้าแห้ง เราก็เอามาใส่เพิ่มเติมอีกไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า มันจะยุบลงไป นี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวก็จะ เกี่ยว นี่อันนี้ถก ดึงเขาขึ้นมา นี่กองเอาไว้นี่เดี๋ยวก็จะเอาใส่ถุง ค่อยๆทำวันละเล็กวันละน้อย ทำทีเดียวก็ไม่ไหว เมื่อเช้าก็เกี่ยวริมทางเดินเนี่ย นี่ก็ได้ นี่ได้ถุงนี้เต็มถุง ส่วนทางนี้นี่คือ ที่ทำเอาไว้ เมื่อครั้งก่อน นี่ เอาหญ้าแห้ง เอาหญ้าแห้งแล้วก็ ขี้วัว ใส่ลงไป <laughs> ผักบุ้งงอกแล้ว อันนี้ก็เป็นพวกวัชพืชก็งอกเดี๋ยวเราก็เอาหญ้าใส่ทับลงไปอีก ก็ เอามารองพื้นเวลา เราจะปลูกผักปลูกอะไร วันนี้ก็น่าจะได้เช้านี้น่าจะได้2ถุง นี่หญ้าที่ขึ้น เลยออกมา จากขอบปูนนี่ ก็ตัด แล้วก็เอาใส่ถุงไป นี่ฝั่งนี้ด้วย มาดูทางฝั่งทางนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ยังไม่ได้กวาดเลย เกี่ยวเอาออกแค่จากขอบก่อนข้างในรอให้มีเวลาก่อน ตอนนี้คือทำแนวขอบ ทางเดินให้ดูโล่งๆก่อน เดี๋ยวก็จะเก็บกวาด ได้หญ้าเยอะมาก เนี่ยต้นไอเนี่ย รากเยอะจริงๆนี่ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ รากฝอยเยอะ ถ้าปล่อยให้โตนะถอนยาก ถอนยากมาก ถ้าดินชื้นๆก็จะถอนง่าย แพนด้ามาช่วยแม่ถอนหญ้า ก็ พวกนี้นี่เอาไปทำปุ๋ยได้หมดเลย เดี๋ยวก็จะเอากิ่งน้อยหน่าใส่ถุงก่อนนะคะ สะสม นี่สะสมได้ 4-5 ถุงแล้ว อันนี้นี่กิ่งน้อยหน่าที่กองอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้1ถุง แล้วก็อันนี้หญ้า ได้1ถุง แล้วก็อันนี้นี่เอามาเพิ่มเติม นี่อันนี้เป็น ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ขึ้นต้นเดียวแล้วแผ่เยอะมาก รากเยอะด้วยนะคะ อันนี้นี่ยังเดี๋ยวรอคราวต่อไปก็จะเอามาเพิ่มอีกนะคะ พวกนี้นี่ยังไม่ทันใช้ได้นะคะ ก็จะรอไปก่อน <laughs> ไม่ต้องทิ้งแล้วตอนนี้กิ่งไม้หญ้า เยอะที่มันรกๆนี่ เอามาทำประโยชน์ให้หมด ก็มาเรียงไป มีถุงมีอะไรเราก็ใส่เรียงไปนะคะ ตอนนี้นี่โอเคละ สบายใจไม่ต้องไปหาที่ทิ้ง หรือว่าไปจ้างคนมาเกี่ยวหญ้าแล้ว ก็ขอจบคลิป ทำปุ๋ยพืชสด เอามาอวดเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะพาเพื่อนๆมาดูต่อ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ มีความสุขทุกๆวัน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ